เรื่องนี้ถ้าได้ฟังแล้วเนี่ยหัวอกคนเป็นแม่เนี่ยจะเข้าใจเลยนะสำหรับลูกคำปฏิเสธของแม่อาจจะเจ็บกว่าไม้เรียวแต่สำหรับแม่คำปฏิเสธคำนั้นน่ะอาจจะทำให้หัวใจแหลกสลายเย็นวันหนึ่งหลังเลิกเรียนเต้มานั่งรอแม่ที่ม้าหินอ่อนใกล้กับห้องน้ำในปั๊มน้ำมันที่ซึ่งแม่ของเขาทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดเด็กชายในชุดนักเรียนม.ต้นนั่งเงียบใบหน้าของเขาแสดงถึงความอัดอั้นบางอย่างแม่เดินออกมาจากห้องน้ำสายตาเธอสะดุดไปกับรองเท้านักเรียนผ้าใบของลูกชายพื้นยางด้านหน้าขาดอ้าออกมาจนเห็นนิ้วเท้าแม่ครับรองเท้าผมมันขาดหมดแล้วอ่ะเพื่อนๆที่โรงเรียนอ่ะล้อผมว่าไอ้ปากฉลามอ่ะแม่ซื้อใหม่ให้ผมหน่อยได้ไหมครับเต้พูดด้วยเสียงสั่นเครือนะแต่ยังไม่ทันที่แม่จะตอบโชคชะตาก็เล่นตลกเข้ามาอีกกลุ่มเพื่อนนักเรียนของเต้แวะซื้อของในร้านสะดวกซื้อพอดีเสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นมาในทันทีเมื่อพวกเขาได้เห็นเฮ้ยดูนั่นดิไอ้ปากฉลามมันมานั่งอยู่ตรงนี้ทำไมวะอ๋อมารอแม่ที่เป็นคนล้างส้วมนี่เองไอ้ปากฉลามไอ้รองเท้าขาดน่าสมเพชว่ะ <laughs> เต้ได้ยินแบบนั้นหน้าก็ชาไปเลยเขากำมือแน่นจนเจ็บแม่ของเขาก็ได้ยินทุกคำเหมือนกันนะเธอยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้เลยเสียงหัวเราะของเด็กๆเหมือนมีดกรีดลงกลางหัวใจของเธอเธอเห็นแววตาเจ็บปวดของลูกชายที่มองมาเต็มไปด้วยความอัปยศและก็ผิดหวังเมื่อกลุ่มเพื่อนของลูกก็เดินจากไปปราณีถึงกับทรุดลงนั่งข้างๆเต้แม่ยังไม่มีเงินจริงๆนะลูกแม่ขอโทษปราณีแม่ของเต้อายุราว40ต้นๆชีวิตของเธอวนเวียนอยู่กับกลิ่นน้ำยาล้างห้องน้ำมือหยาบกร้านหลังที่ปวดเมื่อยคือสิ่งที่เธอใช้แลกความอยู่รอดกับลูกเพียงคนเดียวเย็นนั้นแม่พาลูกชายไปกินข้าวที่ตลาดร้านข้าวแกงของลุงชัยกับป้าสมรสองสามีภรรยาผู้ใจดีที่รู้จักกันระหว่างกินข้าวเต้พูดขึ้นลอยๆถ้าผมมีรองเท้าใหม่ผมจะวิ่งให้เร็วที่สุดเลยแม่จะได้ไม่ต้องมีใครตามมารอได้ทันคำพูดนั้นน่ะลอยเข้าหูเจ้าของร้านพอดีหลังมื้ออาหารจบลงป้าสมรยิ้มให้แล้วก็พูดว่ามื้อนี้ป้าเลี้ยงเองนะจ๊ะถือว่าเป็นกำลังใจให้คนสู้ชีวิตเต้กับแม่มีสีหน้าที่งงลุงชัยก็เดินออกมาจากหลังร้านพร้อมยื่นธนบัตรให้ 2-3 ใบใส่ในมือของเต้เอานี่ไอ้หนูลุงให้เอาไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่นะจำไว้นะความจนน่ะมันน่ากลัวแต่ที่น่ากลัวกว่าคือการยอมแพ้ใช้สองมือเราเนี่ยสร้างคุณค่าให้ตัวเองขยันเรียนช่วยแม่ทำงานจะได้ไม่มีใครมาดูถูกเราได้อีกเข้าใจไหมลูกสรุปว่าลุงชัยกับป้าสมรนอกจากจะไม่เก็บตังค่าข้าวแล้วยังซื้อรองเท้าให้กับเต้อีกด้วยเต้น้ำตาคลอเบ้ายกมือไหว้ทั้งสองคนจนตัวงอหลังจากนั้นเต้ก็เปลี่ยนไปจริงๆเขาได้รองเท้ามาใหม่ด้วยเงินที่ได้รับวันแรกที่สวมมันเขารู้สึกเหมือนตัวเองวิ่งได้เร็วกว่าเดิมแต่นั่นน่ะเป็นเพียงการเริ่มต้นเต้บอกกับตัวเองว่าเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการและเขาก็รับปากกับผู้ใหญ่ไว้แล้วว่าเขาจะทำตัวให้ดี บ่ายวันเสาร์เต้เลือกที่จะไม่ไปวิ่งเล่นเขาหิ้วถุงปุ๋ยเก่าๆเดินไปยังปั๊มน้ำมันเริ่มต้นเป็นนักล่าสมบัติเขาคุ้ยขยะจากถังหลังร้านสะดวกซื้อเริ่มจากขวดพลาสติกตามมาด้วยกระป๋องน้ำอัดลมกลิ่นเหม็นเปรี้ยวตีขึ้นจมูกในตอนแรกเขารู้สึกขยะแขยงแต่เมื่อนึกถึงคำของลุงชัยว่าลุงให้ไปแล้วเนี่ยรักตัวเองให้เยอะๆนะใช้สองมือของเราสร้างคุณค่าให้ตัวเองนะเต้สลัดความอายทั้งหมดทิ้งไปเขาเริ่มเรียนรู้ขวดไหนขายได้ขวดไหนขายไม่ได้กระป๋องอลูมิเนียมมีราคามากกว่าเหล็ก1สัปดาห์ผ่านไปถุงปุ๋ย3ใบเต็มแน่นวันอาทิตย์เต้ลากมันไปยังร้านรับซื้อของเก่าชายเจ้าของร้านมองเขาอย่างแปลกใจก่อนจะชั่งน้ำหนักและพูดว่าทั้งหมด45บาทนะเงิน45บาทอาจจะเป็นแค่กาแฟสำหรับบางคนแต่สำหรับเต้มันคือโลกทั้งใบเขารับธนบัตรใบละ22ใบและเหรียญ5อีก1เหรียญน้ำหนักของมันหนักแน่นกว่าความรู้สึกที่เคยมีเย็นวันนั้นเขาวิ่งกลับบ้านยื่นเงินทั้งหมดนี้ให้แม่ปราณีมองเงินในมือแล้วมองหน้าลูกชายน้ำตาแห่งความตื้นตันก็ไหลอาบเธอดึงลูกชายเข้ามากอดไม่ใช่เพราะดีใจที่ได้เงินแต่ดีใจเพราะลูกชายโตขึ้นและก็มีศักดิ์ศรีลูกชายกำลังมีความรับผิดชอบและมีหัวใจของความเป็นลูกผู้ชายจากวันนั้นเต้ก็พยายามที่จะช่วยแม่หาเงินหลังเลิกเรียนเขาก็ช่วยแม่ทำความสะอาดก่อนจะไปอ่านหนังสือในห้องพักเล็กๆที่ปั๊มเขาพยายามเก็บเงินจากของเก่าวันละเล็กวันละน้อยเมื่อเข้าสู่มัธยมปลายเต้ใช้เวลาว่างในการสมัครเป็นเด็กส่งของกลางวันก็เรียนหนังสือไปด้วยกลางคืนก็ทำงานเขาไม่เคยอายเลยนะโตขึ้นมาหน่อยเขาสอบติดวิศวกรรมโยธาด้วยทุนการศึกษาจากโรงเรียนเป็นหนึ่งในนักเรียนเพียงไม่กี่คนที่ไม่เคยเรียนพิเศษแต่มีคะแนนติดอันดับต้นๆของรุ่นเต้พัฒนาตัวเองจนกระทั่งเรียนจบและเชื่อไหมว่าจากรองเท้าคู่นั้นเขามีแรงบันดาลใจจนทุกวันนี้เขาเป็นเจ้าของบริษัทเล็กๆของตัวเองหลายปีต่อมากลับมาที่ตลาดสดที่เคยคึกคักกลับเงียบเหงาร้านข้าวแกงของลุงชัยกับป้าสมรตอนนี้ถูกปิดตายไปแล้วนะมีใบแจ้งหนี้ติดแน่นที่หน้าร้านทั้งสองมองร้านด้วยความสิ้นหวังเพราะว่าตัวเองไม่มีปัญญาจะทำร้านกลับมาแต่ทันใดนั้นรถหรูคันหนึ่งก็แล่นเข้ามาจอดชายหนุ่มในชุดสูทเดินก้าวลงมาเขาคนนั้นคือเต้วันนี้เขาคือประธานบริษัทก่อสร้างระดับประเทศเขาเดินเข้าไปหาเจ้าหนี้แล้วก็จ่ายหนี้ทั้งหมดก่อนจะหันมาทักทายลุงชัยกับป้าสมรแต่สองคนเหมือนจะจำเต้ไม่ได้คุณคือใครอ่ะทำไมถึงมาช่วยเราป้าสมรถามเต้ยิ้มทั้งน้ำตาลุงกับป้าอาจจะจำเด็กที่รองเท้าขาดในวันนั้นไม่ได้แต่ผมไม่เคยลืมข้าวแกงที่อร่อยที่สุดในชีวิตและคำสอนของลุงเลยนะครับลุงเคยให้เงินผมไปซื้อรองเท้าทำให้ผมมีแรงบันดาลใจและทุกวันนี้ผมเป็นเจ้าของบริษัทแล้วนะครับเต้ชี้ไปที่โลโก้บริษัทนอกเสื้อเป็นรูปมือสองข้างกำลังประคองเสาเข็มเขาบอกว่าคำสอนของลุงทำให้เขารู้ว่าสองมือนั้นมีค่ามากแค่ไหนเขาจึงตั้งชื่อบริษัทนี้เพื่อเตือนตัวเองอยู่เสมอ หลังจากที่เต้แนะนำตัวเสร็จเต้ก็หันไปสั่งให้ทีมงาน renovate ร้านนี้ให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะบอกว่ามาตอบแทนบุญคุณของคุณลุงกับคุณป้าสั่งให้ทุกคนน่ะทำร้านให้แข็งแรงที่สุดใช้วัสดุที่ดีที่สุดให้ร้านนี้กลับมาเป็นหัวใจของตลาดอีกครั้งละครเรื่องนี้จบแล้วนะครับน้องเต้บอกว่าคิดถึงสมัยตอนสมัยเด็กๆเลยนะตอนที่ตัวเองไม่มีรองเท้าวันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำรองเท้าดีๆสักคู่ให้กับเพื่อนๆนะครับรองเท้านักเรียนที่ใส่สบายทนมีทั้งสีขาวสีดำสีน้ำตาลพื้นยางกันลื่นใครๆก็ใส่กันใส่ไปโรงเรียนเหมือนเพื่อนๆทนทานใส่ได้นานเป็นปีใครสนใจเต้ปักร้านไว้ให้แล้วนะครับและต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามชมละครดีๆใครชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะครับ